สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็จะมาชวนพับกลีบกระทงนะคะ ในลักษณะนี้นะคะก็จะเหมือนดอกกุหลาบเนาะไว้สำหรับปักอกก็ได้เนาะถ้าใคร สนใจเนาะเอาไปทำเป็นที่ปักอกก็ได้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นใบตองใบเตยด่าง หรือถ้าใครไม่มีใบเตยด่างใบเตยลายนะคะ เราก็สามารถใช้ใบเตยหอมก็ได้เนาะแล้วก็ ใบนี้นะคะก็จะเป็นใบเตยก็ได้เนาะ แล้วก็ติด เข็มกลัด ด้านหลังตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปทำเป็น ดอกไม้ปักอกนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยค่ะ ก็จะเริ่มจากใบตองนะคะ ใบตองเนาะความกว้างนะคะอยู่ที่5เซนติเมตรเนาะแล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่12เซนติเมตรค่ะ ใบเตยด่างนะคะ ได้กรรไกรเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเริ่มจากใบตองก่อนเนาะหากึ่งกลางของใบนะคะ ให้หงายขึ้น ตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเงาๆตรงนี้ให้คว่ำลงแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ให้หงายขึ้นนะคะ แล้วก็หากึ่งกลางของใบนะคะ พับลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะในลักษณะนี้เนาะ ด้านหลังจะเป็นฝั่งนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วทางซ้ายมือนะคะ ก็จะพับมาในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทั้งหน้าและหลังเนาะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้จับระหว่างกึ่งกลางสองใบเนี่ย จับจิ้มลงไปเนาะให้เขาคู่กัน แบบนี้นะคะ นิ้วชี้ทางซ้ายมือนะคะกำหนดว่าเราอยากได้แค่ไหนเราก็กำหนดเอาเนาะตรงนี้นะคะ จิกลงไป แล้วก็โยนใบตองนะคะ ทางขวามือก่อนเนาะตรงนี้นะคะ 0.5 ก็ได้เนาะแล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะ พับลงไปค่ะ 1 ครั้งที่2นะคะ ครั้งที่3ค่ะ ครั้งที่4นะคะ ตรงนี้ก็จะย่นนิดนึงให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะ ทีนี้นะคะ ทางขวามือเสร็จแล้วทีนี้มาทำทางซ้ายมือค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ โยนใบตองเข้ามานะคะ ตรงนี้ แล้วก็โยนเข้ามาค่ะ พับโยนนะคะ พยายามให้เขาเท่ากันเนาะถ้าไม่เท่ากันเราสามารถดัดได้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะดัดอย่างนี้ จับรวบไว้ก่อนนะคะไปนะคะ แล้วก็พันด้วยได้นะคะ ประมาณสัก 2-3 รอบก็ได้เนาะแล้วก็ หมุนได้นะคะ1รอบเนาะแล้วก็คล้องลงไปแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดออก ก็เสร็จแล้วค่ะ1กลีบต่อมานะคะ ก็จะเป็นนะคะเป็นดอกกุหลาบใบเตยนะถ้าใครไม่มีใบเตยด่างนะคะ ก็สามารถใช้ใบเตยหอมก็ได้เนาะเอาเล็กๆก็พอเนาะ ให้ห่างจากโคนใบตรงนี้ขึ้นมานะคะ2เซนติเมตรหรือ3เซนติเมตรก็ได้เนาะ แล้วก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ให้เขาตั้งฉากแบบนี้เนาะทางซ้ายมือนะคะกดพับตามรอยเลยเนาะ ระหว่างกึ่งกลาง ก็จะได้แบบนี้ด้านบนนะคะกดพับลงมาค่ะ ทางขวาแบบนี้เนาะแล้วก็ม้วนเนาะทางซ้ายมือนะคะม้วน ประมาณสัก1รอบหรือรอบครึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ ทางขวามือเนี่ยด้านบนตรงนี้นะกดพับลงไปด้านหลังนะคะ เกี่ยวขึ้นมา เนี่ยให้เขาเป็นมุมแหลมในลักษณะนี้อ่ะแล้วก็ม้วนนะคะ พอเหลือประมาณนี้พับอีกค่ะทางขวามือนะคะกดพับ ซ้ายมือเราก็จะหมุนเนาะ กดพับ หมุน กดพับแล้วก็หมุนก็จะทำในลักษณะนี้นะคะไปเรื่อยๆเนาะจนสุดใบเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจับไม่ได้นะคะมันกลัวว่าหลุดเนาะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนวิธีการจับได้นะคะหนีบไว้ นิ้วโป้ง คอยบังคับไว้นะคะ ไม่ให้เขาเด้งออกเนาะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กดพับไปด้านหลังนะคะแล้วก็หมุนเนาะเนี่ยก็จะได้ดอกกุหลาบนะคะในลักษณะนี้เนาะ อันนี้นะคะ พอเหลือประมาณนี้นะคะเราก็จะกดพับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนค่ะ เสร็จแล้วนะคะพันได้เนาะ จับนะคะม้วนอยู่ที่ประมาณ 2-3 รอบนะคะแล้วก็หมุนได้นะคะแล้วก็คล้องแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ พอวางทับกันแล้วเนาะทีนี้ก็จะมามัด หมุนเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เขาอยู่ตรงฐานกระทงพอดีเนาะเนี่ยจะวางลงไปนะคะแบบนี้ ทาบลงไปเลยค่ะ อันนี้นะ วาง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปักด้วยตะปูเข็มเนาะ ต่อมานะคะวางนะคะให้เขาชิดกัน ให้ดอกเขาชิดกันเนาะ จับกดตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็ปักลงไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะทำเป็นกระทงใบตองดอกกุหลาบใบเตยด่างนะคะแบบง่ายๆเนาะหรือกระทงใส่อาหารก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกระทงใส่อาหารนะคะ แบบง่ายๆเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ